Come on, wanna take a bite, wanna take a bite, huh? Jello, Jello. Sugar, show you around. I got this bottle. เธอลองชิมดูไหม 'Cause I have a crush on you. It's sugar rush. หัวใจมันคงไม่อยู่ Want some jello, sugar too low. Come on, wanna take a bite, wanna take a bite, huh? Hello, want some jello? Jello, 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 jello. Wanna take a bite, wanna take a bite, huh? Jello, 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 jello. รับรองว่า yummy, got me going nuts. I'ma look at you. I need someone to sweeten up my life. Think it's my sugar boo.
จะแบบ sparkling สยามกันโซดาเอาเปิดสมาดิฉันจะได้จะว่า
'Cause I have a crush on you. It's sugar rush. หัวใจมันคงไม่อยู่ Want some jello, sugar too low. Come on, wanna take a bite, wanna take a bite, huh? Hello, want some jello? Want some jello? Want me to go? Come on, wanna take a bite, wanna take a bite, huh? Jello, jello.
สวัสดีค่ะ พวกเรา Sugar and Spice ค่ะ
สวัสดีค่ะเกล้า Sugar and Spice ค่ะ
สวัสดีค่ะ ทิงทิง Sugar and Spice ค่ะ
สวัสดีค่ะ อิมมี่ Sugar and Spice ค่ะ
สวัสดีค่ะ นิช Sugar and Spice ค่ะ แล้วก็จริงๆ พวกเรามีสมาชิก 5 คนนะคะ เป็นน้องยี่หวา แต่ว่าวันนี้น้องป่วยนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าน้องก็ส่งกำลังใจมาให้เราเต็มที่เลย ก็เพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือเพลง Jello เป็นซิงเกิลเดบิวต์ของพวกเราค่ะ ก็เป็นเพลงสนุกๆ ชวนให้ทุกคนมาทำความรู้จักกับพวกเรานะคะ ก็เป็นเพลงที่น่ารักเหมาะกับงานนี้มากๆเลยเนาะ
ใช่
ค่ะ ซึ่งนอกจาก Jello แล้วนะคะ พวกเราก็ขนความสนุกและความน่ารักมาเตรียมพร้อมมาเจอทุกคนในงานนี้เลยค่ะ
ทุกคนพร้อมที่จะไปกันต่อหรือยังคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ งั้นไปกันต่อเลยค่ะ
ก็มันชอบอยู่ชอบอยู่เธอรู้ยังเขินอยู่เขินเธอจะมีวี่แววรู้ตัว ส่งเพลงรักให้เธอฟังก็
ไม่เข้าใจสักที
นี่ยังไม่ get อีกเหรอ
ฉันว่าฉันได้เปล่า ฉันทำทุกอย่างแล้ว
ก็มันชอบอยู่ชอบอยู่เธอรู้ยังเขินอยู่เขินอยู่แต่กลัวไม่ทันไม่อยากรอซะละเริ่มเลยละกัน
เห็นคนโน้นคนนี้ฉันบอกว่าเธอก็ตีมาได้ค่ะจะไม่ต้องจีบให้เสียเวลาเดี๋ยวไปขอแม่เป็นเจ้าบ่าวฉันโสดสุดๆแบบโสดทั้งปีโสดมากกว่านี้ไม่ได้เปล่า
ฉันทำทุกอย่างแล้ว นี่พูดได้เลยปะ ก็มันชอบอยู่ชอบอยู่เธอรู้ยังเขินอยู่เขินอยู่แต่ก็ไม่ทัน ยังโสดอยู่นะวางหนักเลยนะ เริ่มเลยละกัน ที่เธอคอยมาเจอฉัน ที่เธอคอยบอกว่าฝันดี
คิดอะไรพูดมา มันจะหวานหรือจะมีน้ำตา อย่าทำเหมือนว่ามันพิเศษอะไรพูดมา มันจะหวานหรือจะมีน้ำตา แค่อยากรู้ว่ามันพิเศษ
Or จะหวานจะขมก็พูดมาเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา
รู้สึกที่อยู่ข้างใน ไม่ต้องเดาอีกต่อไป
ว่ามันกับ candy แต่ความจริงมัน salty Let me know your recipe
ลองกัดเข้าไปให้ได้รู้ข้างใน
ซ่อนอะไรไว้เก็บเอาไว้
คิดอะไรพูดมา มันจะหวานหรือจะมีน้ำตา อย่าทำเหมือนว่ามันพิเศษ แค่อยากรู้ว่ามันพิเศษ Or is it all sugar coated? Just let me know. เธอคิดอะไรพูดมา มันจะ
เธอคิดอะไรพูดมา มันจะหวานหรือจะมีน้ำตา แค่อยากรู้ว่ามันพิเศษ Or is it all sugar?
เย้ ก็จบไปแล้วนะคะ กับเพลงน่ารักน่ารักทั้งสองเพลง เราก็ตั้งใจเล่นเพลงน่ารักน่ารักมาให้คนน่ารักน่ารักฟังขอเสียงคนน่ารักหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะซึ่งเดือนนี้นะคะก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเดือนแห่งความรักเนาะแน่นอนว่าเราก็ต้องมีเพลงรักหวานๆมาเล่นให้ทุกคนฟังอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ซึ่งวันนี้เราเห็นในงานนะคะ ก็มีแต่คนน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย รู้สึกตกหลุมรักทันทีเลยค่ะ
อุ้ย ถิงถิง spoil เพลงอะไรหรือเปล่า
อะไรตกหลุมรักกันนะ
โอ้ยเธอก็อย่าไปบอกเขาสิ
<laughs> งั้นไม่รอช้าดีกว่าค่ะทุกคนไปฟังเพลงต่อไปกันเลย จังหวะตกหลุมรักค่ะ
ทำฉันไม่เหมือนเดิม จากใจของฉันที่เข้มแข็งกลายเป็น
ตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ จังหวะเธอยิ้ม จังหวะเธอวินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหม
ใช่ไหม ที่เปลี่ยนฉันไป เธอก็หวั่นไหว พอเสี้ยว
วินาทีที่ได้พบเธอ จังหวะเธอยิ้ม จังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าว่าเราพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหม จังหวะนี้ฉันรักเธอ จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ จังหวะเธอยิ้มเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาจังหวะนี้ฉันรักเธอ คนที่มองเราในกระจกนั้นใคร Holy ฉันนั้นไม่ใช่ใคร คนอะไรเท่เท่เลย
โอ้ยทำไมเลยไม่หลังไม่รู้มันเป็นอะไร
All night เอามาไปช่วยบอกฉันไม่เป็นไร Come on come on party ให้ลืมคนใจร้าย อ้าวโดนเทแล้วไง ก็ไม่เห็นมันจะเป็นไรก็แค่หาใหม่ ให้มันดีกว่าที่เคยถึงจะโดนเทแต่ก็เทอยู่ ใครๆก็รู้ ไม่ไหวแต่ก็ได้อยู่โดนเทแต่ก็เทอยู่
เมื่อวานมันทำฉัน love วันนี้มันทำฉัน hurt เธอทำฉันปวดหัว
ได้แต่นึกไปนึกมาวนไปและคิดไปคิดมาวนไปและเข้าใจได้ว่า
เขาเทเราเจ็บไหมลองมาโดนดูเองจะรู้เลย
แต่ฟูมฟายก็ไม่ช่วยอะไรท่องไว้เดี๋ยวก็ผ่านไปพรุ่งโดนเ
แล้วไงช่วยกันว่าอ้าวโดนเทแล้วไง ก็ไม่เห็นมันจะเป็นไรเทอยู่ ใครๆก็ทักถึงเธอไม่รักก็แค่หาใหม่ให้มันดีกว่าที่เคยถึงเธอโดนเทแต่ก็เทอยู่ ใครๆก็รู้ ถึงฉันจะโดนเทแต่ยังเทอยู่ ใครๆก็ทักถึงเธอไม่รักก็แค่หาใหม่ให้มันดีกว่าโดนเทแต่ก็เทอยู่เทแต่ยังเทอยู่ ใครๆก็ทักถึงเธอไม่รักก็แค่หาใหม่ให้มันดีกว่าที่เคยถึงเธอโดนเท
ค่ะก็ <laughs> จบไปแล้วกับอีก 2 เพลงนะคะ หนูสังเกตดูเนี่ยตั้งแต่ที่เริ่มเล่นมาเลย คนใช้ของ 3CE นี่แรงไม่ตก Energy ไม่ตกเลยนะคะเนี่ย พวกหนูนี่ยอมเลยอะ
จริงจริงจริง สนุกกันไหมคะ
มีใครมารอดูพวกเราบ้างไหมคะ
ทิ้งทิ้งลืมนะคะ
ทุกคนคะ พวกเราอยากจะขอถ่ายรูปกับทุกคนได้ไหมคะ
ถ่ายรูป
สักครู่นะคะ
มาแล้วค่ะ
เติมลิป 3CE ได้นะคะ
โอเคค่ะ
ทุกคนไปดูของที่ช็อปมาหรือยังคะ
ค่ะซึ่งวันนี้ SNS นะคะก็ได้มางาน 3CE Dream in Kashmir in Bangkok ก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ซึ่งแอบไปดูมาแล้วด้วยมีแต่ของน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยก็
ใช่ค่ะ
หลังทุ่มหนึ่งอย่าลืมไปดูกันนะคะทุกคน
ใครเดินผ่านไปเดินผ่านมาก็สามารถแวะเข้ามาในบูธของ 3CE ได้เลยนะคะ พวกหนูแบบรับประกันความสวยความจึ้ง
ถูกจริง
ค่ะก็เพลงสุดท้ายกันดีกว่า เพลงสุดท้ายของพวกเราเป็นเพลงใหม่ล่าสุดของ SNS เลยนะคะ ก็ รู้ไหมคะเพลงอะไร
ว้าย ไหนเพลงอะไรเพลงอะไร อะไรนะคะ อะไรนะคะ
ถูกด้วยอ่ะ
เก่งมากค่ะ ก็เป็นเพลงใหม่สดๆ แกะกล่องกันเลย
เพลงใหม่ค่ะทุกคน
แล้วเหมือนพวกเราเล่นที่นี่เป็น
ที่แร
ที่แรกด้วย
กนี่ พิเศษขนาดนี้เริ่มกันเลยไหมคะ
ไปต่อกันเลยไหมคะ Let's go.
Bye. Let's go.
ช่วงนี้ไม่เคยมีใคร จะแล้วไปเล่นเกมทายใจดูเป็นนักกษัตริย์ของเราว่าเข้ากันได้ไหมเลยได้ขอสรุปว่าเธอไม่รักเธอ I wanna make you mine เธอทำใจฉันหวั่นไหว ต้องท่องคาถาอะไรไร้มนต์มัดใจ I wanna นานานารักจงมารักจงบังเกิดนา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 รักจงมารักจงบังเกิดฮ่าฮ่า Call me sugar I was such a love lord แค่รู้จักมา and you be my คนโปรดฉันละไม่โหดน่ารักมากเลยยังโสดและก็ชอบอะไรจะหามาไว้ให้เธอ like if you อะไรแล้วคุยกันไหมก็ใส่ไปเล่นเกมทายใจ ดูเป็นนักกษัตริย์ของเราว่าเข้ากันได้ไหม เลยได้ขอสรุปว่าเธอไม่รักเธอ I wanna make you mine เธอทำใจฉันหวั่นไหว ต้องท่องคาถาอะไรไร้มนต์มัดใจ I wanna รักจงมารักจงบังเกิดนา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 รักจงมารักจงบังเกิดนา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  เธอทำใจฉันหวั่นไหว ต้องท่องคาถาอะไรไร้มนต์มัดใจ I wanna make you mine เธอทำใจฉัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
ทุกคนครับส่งเสียงกับ Sugar and Spice
SNS
สวัสดีค่ะ พวกเรา Sugar and Spice ค่ะ
มาร่วมงานในวันนี้เป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่าเรายกบรรยากาศจากกรุงโซลนะฮะมาอยู่ที่ลานพาร์คพารากอนแห่งนี้เลยกับงานในครั้งนี้ 3CE นี่ Dream in Kashmir in Bangkok ในครั้งนี้เป็นไงบ้างฮะแฟนๆ มากมายเลยด้วย
จริงๆ ตั้งแต่ตอนแรกที่รู้ว่าได้มาเล่นงาน 3CE นะคะ พวกเราก็รู้สึกตื่นเต้นกันมากๆ แล้วก็ซ้อมกันอย่างดีเลยค่ะ พอได้ขึ้นเวทีก็รู้สึกสนุกมากๆ เพราะว่าแฟนๆ ก็จอยมากๆ กับพวกเราค่ะ
ใช
แล้วก็พวกเราเองก็ใช้แบรนด์
่
3CE อยู่แล้วด้วย
นี่ไงนี่ตัวจริง
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ
นี่แหละตัวจริงนะฮะ ไม่ผิดหวังเลยที่มา <laughs> ใช่ไหมฮะ ใช่ไหม
ใช่
ใช้ตลอดค่ะ
ใช่ นี่6เพลงไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยครับ เมื่อกี้พี่ๆทีมงานชื่นชมบอกว่าน้องๆเต้นเก่งมาก ร้องดีเต้นเก่งมาก
ขอบคุณ
เออดีเจนุ้ยแค่เดินจากข้างหลังมาข้างหน้าทำไมฮะ เหนื่อยแล้ว แต่น้องทำไม energy ดี พลังดีไม่มีตกเลย วันนี้มาร่วมงานกับเราถามนิดนึงก็แล้วกัน เพราะว่า Cashmere Hug ลิปสติกของเราเนี่ยนะครับ คือลิป matte นุ่มๆ ดุจแคชเมียร์ถ้านึกถึงคำว่า นุ่มๆ นึกถึงอะไรกันฮะ
ก็นึกถึงปุยเมฆค่ะนุ่มๆ
อ๋อ น้องก้าวนึกถึงปุยเมฆ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วถ้าเป็นอิมคิดถึง ขนแมวค่ะ ความนุ่มๆ
อ๋อ
ใช่
น้องอิมมี่บอกว่านึกถึงขนแมวเนาะมันก็นุ่มๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
ถ้าเป็นถิงจะคิดถึงมัชเมลโล่ค่ะ
เออจริง
มันเป็นขนมที่นุ่มๆเลยค่ะ
ครับ
ค่ะก็นิชก็นึกถึง Cashmere Hug Lipstick ของ 3CE ค่ะ
เจอกันทุกอีเวนต์ของ 3CE โดยที่ไม่ถามผู้บริหารซักคำนะฮะเจอกันทุกอีเวนต์ของ 3CE เพราะทำไมขาย 3CE ฉ่ำมากวงนี้ต้องยอมจริงๆอะถ้าอย่างนั้นพูดถึงลิปสติกแล้วถามเลยดีกว่าชอบสีไหนกันบ้างฮะ
ก็ของนิดก็จะเป็น 02 Pure Blending ค่ะ
อ๋อ
เป็นแบบ warm tone หน่อย
ครับ
ค่ะ
ของหนูจะเป็น 08 ค่ะ Hush Red จะออก neutral นิดนึงค่ะ
ครับ
สาว cool tone อย่างอิมก็ต้องเบอร์ 06 Buddy ค่ะ ถูกใจมาก
นี
ของก้าวเป็น
่
warm tone เหมือนกันค่ะ เบอร์ 03 สี Your Side ค่ะ
นี่ชอบไม่เหมือนกันเลยสักคนหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะแต่จะบอกว่ามี 10 เฉดสีให้ได้เลือกสำหรับ Cashmere Hug Lipstick ของเรานะฮะสามารถเข้าไปดูได้เลยถ้ามีเวลาเข้าไปได้เลยเชิญได้เลยนะครับที่Dream in Cashmere ของเราที่นี่นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่มาสร้างความสุขให้กับแฟนๆของ 3CE ด้วยฝากอะไรทิ้งท้ายหน่อยได้ไหมฮะ เชิญเลยครับ
ค่ะก็พวกเรา Sugar and Spice นะคะเพิ่งปล่อยเพลงที่ 3 ไปนะคะ ชื่อเพลงว่าคาถาหาเธอค่ะ สามารถรับชม MV ได้แล้วทาง YouTube Lit Entertainment ค่ะ แล้วก็ฟังได้ทุก streaming platform เลยค่ะ หรือว่าใครที่อยากติดตามพวกเราในโซเชียลมีเดียเนี่ย ที่ SNS Official เลยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ฝากทุกคนที่เดินผ่านไปผ่านมาสามารถเข้ามาในงาน Dream in Kashmir in Bangkok ได้เลยนะคะของ 3CE ค่ะ พวกหนูแบบว่าไปแอบส่องมาประทับใจมากเลยค่ะ
นี่ มีเพิ่มเติมไหมคะ ฝากหน่อยฝากหน่อย
ก็ฝากพวกเรา Sugar and Spice อีกรอบนะคะ มีออกมาแล้ว 3 เพลง พวกเราเป็นวงจากค่าย Lit Entertainment นะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ
ครับเอางี้ก่อนไปนะ ทำให้แฟนบอยคนนี้หน่อยได้ไหมฮะร้องเพลงกับเขาหน่อยได้ไหมเดี๋ยวพี่จะเอาไมค์ให้เขา เขานั่งพึมนี่มือกล้องนะซูมก็ใหญ่นะซูมก็ใหญ่นะถือซูมด้วยปากขยับร้องตามคุณเอาหน่อยได้ไหมสักหนึ่งท่อนได้ไหมฮะเดี๋ยวพี่จะลงไปเอาไมค์เสิร์ฟเขาเลยนี่นี่มีไมค์มีไมค์คุณเดินเรื่องเลยฮะ
ได้ค่ะ
พวกหนูดีใจมากเลยนะคะพี่
ดีใจไหม
ดีใจมาก
พี่ยังดีใจเลยคือเห็นเขาแบบร้องพึมพำตามได้คือแบบรู้สึกแบบเฮ้ยน่ารักน่ารักจริงๆเนาะอ่ะคุณพี่พร้อมไหมฮะ
น่ารักมาก
ไม่พร้อม ไม่พร้อมต้องพร้อมนะฮะ ขอหนึ่งฮุกกับน้องๆ ลองพร้อมกันโอเคไหมฮะ ได้ไหม ได้ โอเค
หนึ่งสองสามจะเสกคาถาหาเธอ I wanna make you mine เธอทำใจฉันวุ่นวายต้องท่องคาถาอะไรร่ายมนต์มัดใจ I wanna make you mine เธอทำใจฉันวุ่นวายต้องท่องคาถาอะไรบอกได้ไหม
ว้าว
เก่งมากเลยค่ะ
น่ารัก อย่าบอกนะว่าเต้นได้ด้วยอ่ะ อย่าบอกนะ
ไม่ได้ครับ
สอนได้ไหม สอนพี่เขาหน่อยได้ไหม
ได้
ได้ไหม
ค่ะ
คุณพี่มาเร็ว
เต้นไม่เป็น
ตรงนี้มาเร็ว เรื่องจริง เรื่องจริงมาเร็ว ลองได้ก็ต้องเต้นได้ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมลองได้ก็ต้องเต้นได้ ยืนขึ้นฮะพี่มา รอแป๊บนึงนะสาวๆ รอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่จะเชิญพี่เขาตรงนี้ เออ มานี่โอ้โหแฟนคลับตัวจริง นี่ไง มาเร็ว ยืนเร็ว ยืนเร็ว ฝากกล้องก่อนเร็ว ฝากกล้อง เออ ช่วยกัน ช่วยกัน มา นี่ล่ะ นี่ล่ะ ปรบมือ ปรบมือนะครับ ปรบมือหน่อย นี่ นี่
อุ๊ยพร้อมแล้ว พร้อมมาก
สอนหน่อย สอนหน่อย ได้ไหม เต้นได้เลยไหม ไม่ได้เลยใช่ไหมอ่ะสอนเลย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพวกหนูสอนทุกคนสามารถเต้นตามได้เลยตรงนี้นะคะ
ทุกคนด้วย แต่คุณเป็นคนที่กล้องจับ โอเคไหม โอเคนะ โอเค อ่ะ สอนเลยครับ
นิ้วขวาค่ะ
นิ้วชี้ ค่ะ
นิ้วขวา ชี้นิ้วขวาขึ้นมาฮะ
หมุนสองทีค่ะจะเสกค่ะ
หมุน
จะเสกค่ะ
จะเสก
ปัดลงคาถา
คาถาปัดลง
นิ้วขึ้นมาหา
ขึ้นมา
ชี้ไปที่เธอ
ที่เธอ อ่ะ
อ่า
ใช่
แค่นี้ก่อนไหม
ได้ยัง คุณพี่ได้ยัง
เอ้ย ได้แล้ว
ได้เลยเหรอ
อ่ะงั้นต่อเลย
เหมือนเต้นมาแล้วจากบ้านแต่ทำแอปแอปไม่ได้ เหมือนทำมาแล้วจากบ้านคุณ อ่ะ โอเค ต่อได้ไหม
มาค่ะ
เอาได้แค่นั้นเหรอ อ่ะ ลองก่อน หนึ่ง สอง สาม
จะเสกคาถาหาเธอ
ใช่
แล้วก็ชี้หมุนค่ะหมุน
I wanna make you mine
เธอ
ได้เธอทำใจฉันเขินสองรอบค่ะ
ตอนนี้ลืมท่อนแรกไปแล้วฮะ ได้ยัง ไม่ได้ แต่ท่อนแรกได้ไหม ท่อนแรกได้ ทุกคนพร้อมกันนะ แต่คุณพี่เป็นกล้องจับ โอเคนะ อีกทีนึงฮะ
ห้าหก
อะไรนะอะไรนะ จับข้างบนดีกว่า จับตรงนี้ฮะ อยากดู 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 โอเค
ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ด
จะเสกคาถาหาเธอ
ไป
I wanna make you mine เธอทำใจฉันวุ่นวายต้องท่องคาถาอะไรร่ายมนต์มัดใจ
น่ารักมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
น่ารักจริงๆฮะ น่ารักมากครับ เอาละฮะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่มาเปิดเวทีให้กับเราตรงนี้นะครับแล้วสร้างความสุขให้กับแฟนๆ
ขอบคุณค่ะ
มากๆเลย Sugar and Spice
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ เจอกันนะฮะ เจอกันนะครับ น่ารักมากฮะ